โอเค สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าไง
อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ12 หางก่าพาราดินนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบอาวุธผีนะฮะ คริมสันนะฮะ ก็หลายคนถามมากันเยอะว่ามันดีหรือเปล่านะฮะก็ต้องดีอยู่แล้วครับผมนะฮะเพราะว่า status เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้าจะให้ผมเทียบเนี่ยอันนี้ความคิดของผมนะก็ status ของ อาวุธคริมสันเนี่ยก็ เทียบเท่า เลเวล 80 เลยก็ว่าได้นะฮะแล้วก็ ธนูเนี่ย ใส่ได้เลเวล 40 นะครับก็ถ้าเป็นสายอาชีพกิ้งก่าเนี่ยก็ถือว่า เลเวล 40 เนี่ยก็ค่อนข้างเก่งแล้วนะฮะของผมก็มีอยู่ 2 อันนะฮะ ก็ยังไม่ได้ยัดเลยนะครับผมเดิมๆนะฮะ ก็พาไปตะลุยดันน้ำมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาทดสอบกันนะว่า อาวุธดันน้ำกับคริมสันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะฮะ ถามว่าอาวุธดันน้ำมันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่นะฮะแต่ว่ามันดูดเลือดน้อยกว่านะครับผม ถ้าเทียบเท่านะตอนนี้นะ ส่วนคริมสันเนี่ยดูดเลือดค่อนข้างเยอะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะถี่กว่าด้วยนะฮะ เพราะว่าเอฟเฟกต์เนี่ย เยอะพอสมควรนะฮะทั้งคีแล้วก็ Illusion ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปทดสอบกันที่ 12/5 นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไง วันนี้ทำอะไรดีล่ะ
ก็ยังอยู่ไลแลกเหมือนเดิมนะผมนะก็ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ โอเคปะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะที่ 12/5 นะฮะ
ทำให้เต็มที่นะฉันจะเอาใจช่วย
ก็เดี๋ยวลองดูอาวุธดันน้ำนะฮะว่า จะเป็นยังไงนะครับกับถ้าเทียบกับคริมสันนะฮะ
ย่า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 เอาจริงแล้วนะย่าย่า
50ครับผมนะฮะดูดเลือด
ย่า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  ย่าย่า
ถามว่าเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ
ย่าเฮ้ยย่า ฮึบ
Damage ม่วงก็50นะถ้าเป็น damage ดูดเลือดนะผม
เอาจริงแล้วนะ
ก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูคริมสันกันบ้างนะฮะ76นะฮะอันนี้เป็นข้อแตกต่างระหว่าง อาวุธคริมสันนะฮะผมขอเรียกว่าเป็นอาวุธผีแล้วกันนะฮะ
เอาจริงแล้วนะ
เข้าใจตรงกันนะง่ายๆ ยืนแช่ได้เลยฮะเราไม่ต้องหลบอะไรมากมายนะ เพราะว่า มันดูดเลือดเยอะอยู่แล้วอ่ะนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนใส่ attack นะฮะเพราะว่า
เอาจริงแล้วนะ
รู้สึกว่าเซตลิสผมจะ ยิงกากมากนะฮะ ใส่ attack ยิงก็ได้นะฮะ ก็ยังดูดเลือดแรงอยู่ดีนะครับผม เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนไปใช้อาวุธด้านน้ำนะฮะ มันก็ดูดเลือดถี่เหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าดูดเลือด เยอะพอๆกันนะครับผม แต่ถ้าจะให้ดีผมก็แนะนำว่าเป็นอาวุธผีดีกว่า
Left right เฮ้ยย่า ย่า ย่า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  ย่าย่าย่า ย่าย่า ย่าย่า Metal Strike ย่า เฮ้ยย่า ย่า ย่า ย่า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  ย่าย่า ห้าวนซ้าย มาช็อต
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่ยิงครับผม
ย่า ย่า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  เอาจริงแล้วนะย่า ย่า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  ย่าย่าย่ามาช็อต ย่า ย่า ย่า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  ย่าย่าย่า ย่า ย่า
ก็จบ mission แรกไปนะฮะ
เอาจริงแล้วนะ ย่า ย่าเฮ้ยย่า ย่าย่า
ยิงไปเรื่อยๆครับผมนะตรงนี้ก็อาจจะเมื่อยนิดนึงนะสำหรับใครที่กดสดนะครับผม ผมเองก็กดสดเหมือนกันนะ
เอาจริงแล้วนะย่า ย่าย่ามาช็อต ย่า ย่า ย่าย่า ย่า ย่า ย่า
ธนูผม ธนูผีของผมก็เดิมๆเลยนะ
ย่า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 
ยังไม่ได้ยัดเลยครับ
เบเทิลสไตร์
ก็ต้อง
ย่า
รอนิดนึงนะ
ย่าย่า ย่ามาช็อต ย่าย่า ย่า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  เบเทิลสไตร์ย่า ย่า ย่าย่า ย่าเฮ้ยย่า ย่าย่าย่า ย่า ย่า ย่าเบเทิลสไตร์ย่า
ผมเป็นกิ้งก่า Attack วิทนะก็เลย
ย่า
ไม่ใช่ AGI วิทนะฮะ อิมูก็เลยยังไม่ค่อยวนนะฮะต้องใช้ เวชชาช่วยนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้กดสลับเซตนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างชิลครับผม
ย่าย่า เบเทิลสไตร์ ย่าเฮ้ยย่า
เดี๋ยวเปลี่ยนใช้ธนูน้ำบ้างแล้วกันนะฮะ
ย่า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  ย่าย่า
ก็ดูดเลือดไม่เกนะครับผม
ย่าย่าย่า
ผมก็ยังใช้อยู่นะฮะธนูกันน้ำ
ย่าย่าย่า ย่า ย่าย่าเอาเลือดเบเทิลสไตร์ย่าย่า มัดช็อต ย่า ย่า ย่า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  ย่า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 
ยิ่งเราดูดเลือดแรงเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย
ย่า ย่า
ใช้ damage ม่วงได้
เอาจริงแล้วนะย่า
เยอะขึ้นนะฮะจะทำ damage ได้เยอะขึ้น
ย่า ย่า ย่าย่าย่า ย่า ย่า
โอเคเดี๋ยวใส่วิทเหมือนเดิมก็ได้นะ
ย่า
เอาดูดเลือดดีกว่า
ย่าย่า ย่า
อย่างน้อยก็ดูดเลือดค่อนข้างเยอะครับ76ครับผม
ย่ามัดช็อต ย่า ย่าเบเทิลสไตร์ย่า ย่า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  ย่า ย่า ย่าย่าย่า ย่ามัดช็อต ย่า ย่าย่า ย่าย่า Fatal Strike ย่า
mission ที่2นี่ก็มี มอนอยู่5ตัวนะ ค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียวนะผมเมื่อยแล้วนะ
เอาเลือด ย่าย่า ย่าย่าย่า มัสช็อต เอาจริงแล้วนะย่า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  ย่าย่าย่า
ไหนๆ ก็ลงขำๆแล้วนะชิวๆแล้วนะก็เดี๋ยวผมใช้ ธนูไทม์ดูบ้างนะครับผม ดูกันว่า จะติด keyword ได้ผมหรือเปล่านะ
Fatal Strike ย่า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  ย่า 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 มัสช็อต ย่าย่าย่า ย่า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  ย่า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 
โอ้โห
ย่าย่า
ไม่ติดเลยเหรอ
ย่า
เราคาดหวังอะไรกับธนูไทม์ไม่ค่อยได้นะบางทีมันก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะ
เอาจริงแล้วนะ
ครับผม
ย่า ย่าย่าย่า
หลายรอบมากนะเยอะด้วยนะก็ยังไม่ติดเลยนะ
ย่า ย่า
แต่ต้องใช้คำสั่งเลยนะ
ย่า ย่า ย่าเฮ้ยย่า ย่า ย่าย่าย่า
เรา
ย่า
สลับกันใหม่รอบนึง
ย่าย่าย่า ย่าย่าย่า ย่าย่า ย่า Fatal Strike
ก็ยังไม่ติดให้ผมอีกนะ
ย่าย่า ย่าย่า ย่าย่า
ก็ยังไม่ติดให้ผมอีกนะฮะสำหรับธนูไทม์นะครับผม ยิงเยอะมากนะ
ย่า
ก็ยังพึ่งพาใส่ไม่ได้นะ
ย่า
แต่ต้องหวังพึ่ง ธนูผีของเราอย่างเดียวนะ
ย่าเฮ้ยย่า ย่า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  ย่า ย่า ย่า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  ย่า ย่าย่าย่า เอาจริงแล้วนะย่า ย่า ย่าย่า ย่า ย่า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  เฮ้ยย่า ย่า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  ย่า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  ย่าย่า ย่า ย่าย่าย่า
เรามาลองกดดูอีกรอบ
ย่าย่าย่า
ติดให้ผมหรือเปล่า
ย่าย่า ย่า
โอเค โอ้กว่าจะติดให้ผมนะก็ค่อนข้างนานนะ
เอาจริงแล้วนะ ย่า
แต่ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับเพราะว่า
ย่าย่า
ผมอัพสายฟรีช่วยด้วยนะ
ย่า
ก็คือ อัพเอฟเฟกต์ 2เท่านะ
ย่าย่า ย่า ย่า Fatal Strike ย่า ย่า ย่าย่า ย่าย่าย่า ย่าย่าย่า ฮึบย่าย่าย่า ย่า เอาจริงแล้วนะย่า ย่า ย่าเฮ้ยย่า ฮึบย่าย่าย่า
ค่อยเหนื่อยครับผม
ฮึบย่า ย่า Fatal Strike เฮ้ยย่า ฮึบ ย่าห้าวนซ้าย ฮึบย่า ย่าย่า ย่า ย่าย่า ย่า Fatal Strike ฮึบย่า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  มัดช็อต ย่าย่า ย่า ย่าย่าย่า ย่า Fatal Strike ย่าย่า ย่า ย่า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  ย่าย่า ย่า Blood Burn มัดช็อต ฮึบ ห้าวนซ้าย ย่าเอาจริงแล้วนะย่า ย่า ย่าย่าย่า ย่า ย่าย่าย่าเฮ้ยย่า ฮึบย่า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  Fatal Strike ย่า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  ย่า ฮึบ
โอเคก็จบ แมปที่2ไปแล้วเหลือแมปสุดท้ายนะฮะ ก็ต้องยิงทั้งหมด4ส่วนนะฮะสำหรับ บอสนะฮะ2/5 ตัวขาแล้วก็แขน2ข้างนะฮะ ต้องมีตัวยิงไกลนะฮะ ถ้าใครยังไม่ผ่านแบบนี้ก็ ต้องหาตัวยิงไกลไปช่วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นลิงไฟหรือว่ากิ้งก่านะฮะ กิ้งก่าก็จะง่ายนิดนึงนะฮะถ้าลิงไฟก็ ยิงแรงนะครับผมก็ได้เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับความสะดวกนะ โอเคผมขี้เกียจรอนะเดี๋ยวผมจะไปเลยนะ
ฮ่าฮ่า มัดช็อต เอาจริงแล้วนะ ย่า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  ย่า ย่าย่า
damage ม่วงหรือว่า damage ดูดเลือดของเราเนี่ยไม่ได้เยอะนะฮะ
ย่า
เพราะว่ามันดูดเลือดแรงมาก
มัดช็อต ย่า ย่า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  Fatal Strike ย่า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  ย่า ย่าย่า ย่าย่า ย่าย่าย่า มัดช็อต ฮึบย่าย่าย่า Fatal Strike ย่าย่า ย่า ย่าย่า
ยิงไปเรื่อยๆฮะคือเราแทบจะไม่ต้องกลัวตายนะ
ย่า ย่า เฮ้ยย่า ย่าย่าย่า ย่า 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 Fatal Strike ย่าย่า ย่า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  ย่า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  ย่า มัดช็อต ย่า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  ย่าย่าย่า Fatal Strike ย่าย่าย่า ย่าย่าย่า ย่า
ชิวๆครับตรงนี้
ย่า
สำหรับผมนะแต่คนอื่น
ย่าย่า ย่า เฮ้ยย่า ฮึบย่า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 
ยิ่งถ้าใครเลือดเยอะ
ย่าย่า
นะฮะแล้วมีธนู
ย่าย่าย่า
ก็นับได้ว่าเลือดแรงมาก
ย่า ฮึบ
เราแทบจะไม่ต้องกลัวตายนะฮะ
Fatal Strike
แช่ได้เลยฮะ
ย่าย่าย่า เฮ้ยย่า ย่าย่า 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 ย่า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  ย่าย่า ย่า ย่า ย่าย่าย่า Fatal Strike เฮ้ยย่า ย่า ย่าย่า ย่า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  ย่า ย่าย่า ย่า ย่าย่า ย่า ฮึบย่ามัดช็อต เอาจริงแล้วนะย่า ย่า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  ย่าย่า ย่าย่าย่า ย่า ย่าย่า ย่าย่าย่า ฮึบย่า มัดช็อต ย่าย่าย่า ย่าย่า
ก็
ย่า
จบไปแล้วหนึ่งส่วนนะส่วนตัวนะฮะ
ย่าย่า
ก็เหลือ
เอาจริงแล้วนะ
ส่วน
ย่าย่า
ขาแล้วก็แขนสองข้างนะ
ย่า ย่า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  ย่ามัดช็อต ย่า ย่าย่า ย่าย่า Fatal Strike ย่า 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 ย่าย่าย่า ย่า ย่าย่า ย่าย่า ย่าย่าเฮ้ยย่า ฮึบ ย่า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  ย่าย่า Fatal Strike ย่าย่าย่า ย่าย่าย่า ย่าย่า ย่าย่าย่า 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 ย่า ย่าย่า
ผมโดนอันตีแล้วนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม ยังไหวอยู่นะ
ย่า ย่า เบเทิลสไตร์ ย่า ย่าย่าย่าเฮ้ยย่า ย่า ย่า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  ย่า ย่า ย่าย่าย่าเบเทิลสไตร์ ย่าเฮ้ยย่า ย่าย่าย่า ย่าย่า ย่า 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 ย่าย่าเบเทิลสไตร์ย่า
เหลือแค่สองส่วนนะ
ย่าย่า
สองข้างนะ
ย่า ย่ามาช็อต ย่า
โอเคเหลือข้างเดียวฮะ
ย่า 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 ย่าย่า เบเทิลสไตร์ย่าย่าย่า มาช็อต ย่าย่าย่าห้าวนซ้าย ย่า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  ย่า ย่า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 เบเทิลสไตร์ เฮ้ยย่า ย่า ย่าย่าย่า
จะใช้วิธีปรับมุมกล้องนะกด PND นะ
ย่า ย่า ย่า
เราใช้กล้องมุมสูงนะ
ย่าย่าย่า ฮึบย่า ย่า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 
ก็ประมาณนี้ฮะอันนี้ผมมาทดสอบแล้วก็ลงขำๆแล้วกันนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมนะฮะไม่มีอะไรมากครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะในการทดสอบทั้งสองอาวุธทั้งสองชิ้นนะฮะ โอเคก็ แค่นี้ครับผมนะฮะไม่มีอะไรครับสวัสดีครับ
ว่าไง